คุณหลวงมารับฉันแบบนี้ คู่มั่นไม่ว่าเหรอคะ
ฉันกับแม่บัวยังไม่ได้มั่นกัน
ถ้าอย่างนั้นฉัน เรียกว่า คนรักก็แล้วกันค่ะ
นั่นยิ่ง แม่ออนอยากเรียกอะไรก็ตามใจ วันนี้เรือนแพคงสนุกมากสินะ ถึงได้อยู่จนดึกดื่น
ใช่ค่ะ ฉันชอบบทสักวาของทูลกระหม่อมฟ้าน้อยมากเลยค่ะ ฉันรู้สึกว่า ฉันโชคดีที่ได้มาเห็นอะไรแบบนี้ ถ้าฉันกลับไป ฉันก็คงคิดถึงค่ะ
นี่วันหลังถ้าแม่ออนอยากไปเที่ยวที่ใด แม่ออนก็บอกฉันได้เดี๋ยวฉันจะพาไป
จริงนะคะ
จริงสิ
คุณหลวง นั่นอะไรอะ
นั่นหิ่งห้อย แม่ออนไม่เคยเห็นหรือ
เคยเห็น แต่ว่า แค่ไม่เคยเห็นใกล้ขนาดนี้ค่ะ
สมัยแม่ออนไม่มีหิ่งห้อยหรือ
มีสิคะ แต่ว่า มันหาดูยากมากแล้วค่ะ ถ้าอยากเห็นเราก็ต้องไปตามสถานที่ท่องเที่ยวเราถึงจะได้เห็น
อื
เจอกับสิ่งที่รอ
ม
แค่เพียงสบตาก็พอทำให้หัวใจได้รู้ พรุ่งนี้ต้องเจอสิ่งใด แค่ขอให้มีเธออยู่ หนทางยาวไกลฉันรู้ว่าเราจะผ่านไป อบอุ่นหัวใจ ที่ได้รักเธอเหมือนโชคชะตาพัดพาให้เจอคนที่เกิดมาคู่กันอีกครึ่งของใจ ที่รอมานาน ไม่มีสิ่งใดพรากใจของฉันไปจากเธอ
BugabooInter